ฉันดาวดี ลูกสาวคนเดียว ของท่านพ่อมหาวุฒิ
ฮะ
ดูไว้ซะด้วย
รู้แล้วใช่ไหม
มองไว้แล้ว
สวยๆแบบนี้มีคนเดียว
นี่ลูกสาวท่านน้าเหรอ
ใครก็บอกว่า
เดี๋ยวก่อน อันนี้เขาดาวดี
ดาวดี
เธอเป็นใครไม่ทราบยืนเด่นเป็นสง่าเหมือนหมากินขี้นะ ถ้าเดาไม่ผิดเธอจะต้องเป็นพระพี่เลี้ยง
ไม่ใช่ ตาม
ต่ำกว่านั้น น้องสาว
ไม่ใช่
ต่ำอีกเหรอ หลาน
ตามอีก
แล้วเธอเป็นใคร
ราชธิดา
แหม ขี้ข้ายังมายืนอีกจะมาถีบหงายท้อง
เออ
มายืนตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ดูไว้ซะด้วย
ข้านามว่าสเลมาน
เขาเนี่ยเจ้าของบ้าน
มีตาหาไม่แววนะ แต่ถ้ามองไปแล้วดูจากสกุลลุงชาติ จะเป็นคนใช้ได้อย่างไร ผิวก็ขาวเนียนก็ขนาดนี้
เขาพูดให้นะ
หน้าก็สวยมีออร่าหน้าใสปิ๊งปิ๊ง
จริงเหรอ
คุณหนูครับ คือกระผมเนี่ยสำคัญตัวเองผิดไป แต่นี้ได้มีโอกาสได้รู้จักคุณหนู ถือว่าเป็นโชคดีของข้าทั้งสองคน ถ้าในเมื่อคุณหนูไม่รังเกียจเนี่ยสเลมานจะขอเป็นคนรับใช้ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้าน หุงข้าวทำเป็นทุกอย่างเลยแต่ขอเพียงอย่างเดียวให้คุณหนูเนี่ย
จริงเหรอ
เมตตาข้าสเลมานคนนี้ด้วยคน
อุ๊ย ไม่ต้องไหว้ก็ได้จะอะไรขนาดนั้น ทำงานบ้านเป็นด้วยเหรอ ทำกับข้าวก็เป็นเหรอ
เป็นทุกอย่าง เป็นจ้า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ดูจากรูปร่างแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าจะเก่งทุกเรื่องเกี่ยวกับกับข้าว ดูผอมแห้งเหลือเกิน
ไอ้ นู่นไม่เท่าไหร่แต่ถามจริงๆมึงอ่ะ คนก็ทำกับข้าวเป็นมึงอะตามแตงเป็นป้า
เดี๋ยวตามให้ดูเลยคืนนี้
ตำได้ไหม
ทีนี้ถามสักคิดลึกเลย
รู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตัว พูดจาแบบนี้ค่อยฟังได้หน่อย
สมัยเนี้ย เป็นสาวเป็นนางไปไหนยิ่งอันตรายยิ่งคุณหนูมีความสวยสักขนาดเนี้ย
ปากหวาน
ให้กระผมเรียนมาไปเป็นบริการเอาไหมล่ะ
ไม่ต้องมาปากดีเลย
ใช่
ลิ้นไม่มีกระดูกท่านจะพูดอะไรก็พูดได้ อย่ามาทำเจ้าชู้นะ อยู่บ้านคนอื่นเขานะอย่ามาทำให้ท่านพ่อมหาวุฒิต้องเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างเดียวก็พอแล้วรู้หรือเปล่า